สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมารู้จักการผันวรรณยุกต์อักษรสามหมู่ หลายๆ คนอาจจะเคยเรียนการผันวรรณยุกต์กันมาบ้างนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันค่ะ ว่าทุกคนยังจำได้ไหม เราไปลองทบทวนเนื้อหากันเลยค่ะ ทุกคนจำอักษรสามหมู่กันได้ไหมคะ เดี๋ยวเราไปทบทวนกัน ไก่ จิก เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง จำได้ไหมคะ เป็นหลักการจำของอักษรอะไร ใช่ค่ะ อักษรกลาง ซึ่งมีพยัญชนะ 9 ตัว ได้แก่ กอไก่ จอจาน ดอเด็ก ดอชฎา ตอเต่า ตอบันตัก บอใบไม้ ปอปลา และออ่าง ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน เป็นหลักการจำของอักษรอะไรคะ ใช่ค่ะ อักษรสูง มีพยัญชนะทั้งหมด 11 ตัว ได้แก่ ผอผึ้ง ฝอฝา ถอถุง ฐอฐาน ขอไข่ ขอขวด สอเสือ ศอศาลา ษอฤๅษี หอหีบ ฉอฉิ่ง งูใหญ่นอนอยู่ ณ ริมวัดโมลีโลก เป็นหลักการจำของอักษรอะไรคะ ใช่ค่ะ อักษรต่ำเดี่ยว มีพยัญชนะทั้งหมด 10 ตัว ได้แก่ งองู ยอหญิง นอหนู ยอยักษ์ ณอเณร รอเรือ วอแหวน มอม้า รอจุฬา และลอลิง ต่อมาเป็นหลักการจำของอักษรต่ำคู่นะคะ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ อักษรต่ำคู่จะมีพยัญชนะทั้งหมด 14 ตัว ได้แก่ พอพาน ภอสำเภา คอควาย คอคน ฆอระฆัง ฟอฟัน ทอทหาร ธอธง ฒอผู้เฒ่า ทอมณโฑ ซอโซ่ ชอช้าง ฌอกระเชอ และฮอนกฮูก เดี๋ยวเรามาสรุปอักษรสามหมู่กันนะคะ อักษรกลางมีทั้งหมด 9 ตัว อักษรสูงมีทั้งหมด 11 ตัว อักษรต่ำเดี่ยว 10 ตัว อักษรต่ำคู่ 14 ตัว รวมเป็นอักษรต่ำ 24 ตัวนั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามารู้จักการผันวรรณยุกต์ ซึ่งจำเป็นมากที่เราจะต้องจำพยัญชนะที่อยู่ในอักษรสามหมู่ให้ได้ วรรณยุกต์ของไทยมีทั้งหมด 4 รูป ได้แก่ เอก โท ตรี จัตวา ส่วนเสียงของวรรณยุกต์จะมีทั้งหมด 5 เสียง ได้แก่ เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวา วันนี้เราจะใช้อวัยวะในร่างกายฝึกผันวรรณยุกต์ โดยเราจะใช้นิ้วมือทั้ง 5 นิ้วของเราค่ะ เราจะใช้แทนกับเสียงวรรณยุกต์ ให้นิ้วโป้งแทนเสียงสามัญ นิ้วชี้แทนเสียงเอก นิ้วกลางแทนเสียงโท นิ้วนางแทนเสียงตรี และนิ้วก้อยแทนเสียงจัตวา เราเริ่มไปทำความเข้าใจกับการผันวรรณยุกต์อักษรแรกกันเลยค่ะ เริ่มที่อักษรกลางกันค่ะ อักษรกลางมีพยัญชนะ 9 ตัว คือ กอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชฎา ตอบันตัก บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง ผันได้ 5 เสียง คือ เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวา ในวันนี้เราจะมายกตัวอย่างให้ดูได้แก่คำว่ากา คำว่าแจ สังเกตคำขึ้นต้นพยัญชนะอยู่ในอักษรกลาง เรามาเริ่มผันกันนะคะ ชูนิ้วมาทีละนิ้ว เริ่มที่นิ้วโป้ง คำแรก กา ก่า ก้า ก๊า ก๋า ผันกันครบ 5 เสียงไหมคะ ถ้าครบถือว่าถูกต้องค่ะ ต่อไปเราไปผันอักษรสูงกันบ้างนะคะ อักษรสูงมีพยัญชนะ 11 ตัว คือ ผอผึ้ง ฝอฝา ถอถุง ฐอฐาน ขอไข่ ขอขวด สอเสือ ศอศาลา ษอฤๅษี หอหีบ ฉอฉิ่ง ผันได้ 3 เสียง คือ เสียงเอก เสียงโท เสียงจัตวา เรามาดูตัวอย่างคำว่าขา เรามาผัน 5 เสียงกันก่อนนะคะ คา ข่า ค่า ค้า ขา สังเกตดูตัวอักษรที่ใส่สีอ่อนไว้ มีพยัญชนะต้นเป็นคอควาย ซึ่งคอควายจะเป็นพยัญชนะในอักษรต่ำ ดังนั้นคำว่าขาจึงผันได้ 3 เสียง คือ ข่า ค่า ขา โดยคำว่าขาในเสียงจัตวาไม่มีรูปวรรณยุกต์นั่นเองค่ะ เรามาลองฝึกค่อยๆฝึกกันตามนะคะ ต่อไปเราจะไปผันวรรณยุกต์อักษรต่ำกันนะคะ อักษรต่ำมีพยัญชนะ 24 ตัว คือ ฮอนกฮูก งองู ยอหญิง นอหนู ยอยักษ์ ณอเณร รอเรือ วอแหวน มอม้า รอจุฬา ลอลิง พอพาน ภอสำเภา คอควาย คอคน ตอเต่า ฆอระฆัง ฟอฟัน ทอทหาร ธอธง ฒอบรรเฒ่า ทอบณโท ชอช้าง ชอกระเชอ และซอโซ่ ผันได้ 3 เสียง คือ เสียงสามัญ เสียงโท เสียงตรี โดยคำที่ยกมาให้คือคำว่าพี คำว่าแม ทั้งสองคำนี้มีพยัญชนะต้นอยู่ในอักษรต่ำ เราจะมาเริ่มผัน 5 เสียงกันเลยนะคะ ไปเริ่มที่คำว่าพี พี ผี พี่ พี ผี เรามาลองสังเกตตัวหนังสือที่เป็นสีเข้ม คำว่า ผี ในเสียงเอก คำว่าผี ในเสียงจัตวา ซึ่งมีพยัญชนะต้นอยู่ในอักษรสูง ดังนั้นคำว่าพีจะผันได้แค่ พี พี่ พี โดยคำว่าพีอยู่ในเสียงสามัญคำว่าพี่มีรูปวรรณยุกต์เอก แต่มีเสียงวรรณยุกต์โทคำว่าพีมีรูปวรรณยุกต์โท แต่มีเสียงวรรณยุกต์ตรี เริ่มเข้าใจกันบ้างแล้วใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ จบไปแล้วนะคะกับการผันวรรณยุกต์อักษรสามหมู่ หวังว่าทุกคนจะไม่ลืมกลับไปฝึกฝนกันนะคะ ขอบคุณค่ะ